Bye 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 ผี ไปไปไป ลุงแล้วมันทำยังไงลุง ลุง โอ้ my god เราจะชนะ
ชนะแบบนี้ต้องเปิดเพลงฉลอง
เปิดเพลงหรือสวดมันกันแน่
เอาเข้ามาให้ข้าได้เห็น มาสิเดินตรงเข้ามา ต้องอย่างนั้นสิ
เสียงเร็วหน่อย
มา
bye bye ลุง
ผ่านมาในยามวิกาลท่านอาจหลงโปรดจงฟังให้ดี เชิญท่านมาพักข้างใน
มันช้า อ๋อเล่นด้วยตัวเองตอนนี้ ไปดีกว่า
ให้เกลคุ้มครองภัย
คุ้มครองภัยเหมือนสัตว์ได้มากกว่านะ
เป็นปีศาจที่ยัง
มันช้าไม่ชอบเลย
เวทนาที่ดวงวิญญาณข้ายังไม่อาจ
เฮ้ยนั่นมันเอ้ย
อย่าปล่อยให้ข้าออกมา
เอ้า เอ้า เอ้าตาย
เป็นไปตาม
อ๋อ เราก็นึกว่าตายซะ
อย่างนี้อย่างนี้
โอ้ ถูกต้องเลย
เพลงมันเข้าอยู่นะ
อุ้ยนี่มัน orange อุ้ยเค้ก เธอเราไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นน่ะ น่ากลัว
สวดมนต์ให้เกลรอด
อุ้ยน้ำเค้ก เฮ้ยนี่มัน
นะโมอมิตาพุทธนะโมอมิตาพุทธ
เฮ้ย วายวายรีบลงไปสิ เธอเอง เธอ เราจะตายแล้วกลัวตายแล้วโอ้ย
เราต้องทำตามไอ้ก้อนสีนั่นน่ะ
ใช่เราจะต้องตามมันไป ทำไมมันไวอ่ะไม่ดีไม่ดีไม่ดี
เป็นลองด้วยกันซึ่งสนุกอย่างนี้
ทำไว้แล้วแล้วแล้ว อุ้ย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  อันตรายข้างหน้า อู้ยเป็นจ้า โอ้ my god ดูดิ สวยมาก
เพลงเข้าอยู่นะ
ใช่เราว่างั้นนะ ว้าว ไม่เอาไม่ไม่
รอ
พอจริงเสียงจริงเสียงเกมมันมากเลยนะแต่เธอดิ ฉันต้องไปทางไหนไปทางนี้ไปทางนี้อะ
ฉัน
อย่าโยกอย่าโยกอย่าทางหนู
เอามาจากไหน ดวงวิญญาณข้าอยู่เมื่อได้สู่พบรัก ว่าเรื่องได้เวลาปล่อย
เขา โอ้โห เฉพาะพนักงานแต่เราไม่ใช่พนักงานซะหน่อยอ่ะ
ขยะ
ใช่อ่ะ
อย่างนี้ อย่างนี้ จนกว่าจะลุ่งสางจนกว่า
เธอ รีบไปเร็ว เธอเราเดินไม่ได้มันติดบั๊กอะไร
และนี่คือคนที่มาฟังเพลงด้วย
โอ้ยตัวยแล้วอีสีฟ้า ไป โอ้ยสีฟ้าโอ้
เปิดเพลงให้เกลเปิดเพลงให้เกลละเพลง
เธอเราไม่ตายหรอกอุ้ย มันมาแล้ว
สภาพแกตอนนี้มันมีเสือป่าจระเข้
เราต้องไปทางไหน ตวน ไหวไหวไหวจมน้ำหน้าจมน้ำหน้า จมน้ำหน้า
มันก็เข้าไปได้นะแค่มันต้องหมอบ
ไม่ได้หรอกมันตัวใหญ่เกินขนาดคนจะว่าเต็มช่องแล้วนะ โอ้โห
โอ้ยแย่จัดเลย สรุปสีแดงดักหน้า
อ๋อ <laughs> แล้วมันต้องมีภาค3นี่ ระวัง